สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็ผมคุณรู้สึกบุญลาหินกันในช่อง บัง สาม Gamer นะฮะวันนี้ผมก็จะมาอาสอนทำระบบ command กันอีกแล้วนะครับผมนะก็วันนี้จะมาเป็นอาระบบ command ตกแต่ง map เนาะก็ท่านผู้ชมก็น่าจะเห็นกันแล้วนะผมนะวันนี้เนี่ยผมจะมาสอนทำ particle วนเป็นวงกลมแบบนี้ผมนะอ่าซึ่งมันมีความสวยงามมากๆเลยผมนะเราสามารถกำหนด particle แล้วก็เราสามารถกำหนด particle เนี่ยที่ออกมาได้ด้วยนะผมนะแล้วก็สามารถกำหนดความเร็วนะผมนะหรือว่าระยะกว้างของวงกลมได้อีกด้วยนะฮะนับเป็นประโยชน์มากเลยผมนะสามารถนำไปตกแต่งตามจุดต่างๆของ map เราได้เยอะเลยนะครับผมอ่าวันนี้ผมก็จะมาสอนทำเนาะแล้วท่านผู้ชมเนี่ยสามารถไปเลือก particle ของตัวเองได้เนาะอ่าอยากให้เป็น particle อะไรก็ไปปรับเลือกกันเอาเองได้ด้วยนะครับอ่าโอเควันนี้ก็จะเป็นอ่าสอน command ตกแต่ง map เนาะอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำ command particle แบบนี้กันเลยฮะ ครับก็เรามาเริ่มขั้นแรกกันแล้วกันนะครับก็ท่านผู้ชมทำการเตรียมของตามนี้เนาะก็จะมีทั่งตีเหล็กนะผมนะ armor stand นะผมแล้วก็ name tag นะครับอันนี้คือสามอุปกรณ์ที่ท่านผู้ชมต้องเตรียมนะ ส่วนอุปกรณ์สุดท้ายก็จะเป็น command block เนาะวิธีการเสก command block นะครับทำการเปิดช่องแชทขึ้นมาครับผมปึ๊บแบบนี้ แล้วทำการพิมพ์ตามผมไปนะให้กันว่าทับ G I V E เว้นวรรค at p เว้นวรรค C O M M A N D ขีด B L O C K นะผม ให้ทำการพิมพ์แบบนี้เพื่อเป็นการเสก command block เนาะพอพิมพ์นี้เสร็จกด run คำสั่งเลยครับปึ๊บ โอเคทีนี้เราสังเกตว่าในมือของเราเนี่ยจะมี command block มาแล้วนะฮะแล้วก็เดี๋ยวขั้นตอนต่อมาเนี่ยเรามาเตรียมตัว armor stand ของเราให้พร้อมกันดีกว่าเนาะเพราะคำสั่งนี้จะเป็นต้องใช้ตัว armor stand ด้วยเนาะโอเคครับทีนี้เนี่ยให้ท่านผู้ชมอาลองมองหาจุดที่ท่านผู้ชมจะวาง armor stand นะครับจุดที่เราวาง armor stand เนี่ยก็จะเป็นจุดที่ particle ออกมานั่นเองเนาะอ่าก็ท่านผู้ชมเนี่ยอาจจะวางไว้ตรงจุดเกิดในล็อบบี้ของเราหรือว่าตามหน้าประตูหรือแบบนี้ก็ได้เนาะอ่าซึ่งผมจะวางไปตรงนี้แล้วกันนะฮะปึ๊บแบบนี้เลยที่ผมเรามาทำการตั้งชื่อให้กับตัว armor stand ของเรานะฮะเมื่อต่อมาก็วาง anvil แบบนี้เนาะอ่าท่านตีเหล็กนะครับหลังจากนั้นก็ทำการถือ name tag นะครับแล้วเข้าไปตั้งชื่อกัน ทีนี้ก็ทำการตั้งชื่อ name tag เนาะอ่าตัวนี้ท่านผู้ชมอาจจะตั้งเป็นอะไรก็ได้ซึ่งผมจะตั้งเป็นอะไรดี ผมตั้งเป็น ที ที แล้วกันเนาะอ่าตัวนี้เป็นชื่อที่ท่านผู้ชมสามารถตั้งได้เองนะครับก็โอเคตั้งชื่อมาให้เรียบร้อย แล้วทีนี้เราก็จะได้อ่า name tag ที่มีชื่อ ที ที ขึ้นมานะฮะโอเคทีนี้อ่าผมจะให้ทำการอ่านำ name tag นี้ไปตั้งชื่อกับ armor stand เนาะกดคำว่า name เลยครับปึ๊บ ทีนี้อ่าตัว armor stand ของเราก็จะมีชื่อเรียบร้อยนะครับผมโอเคต่อมาจะเริ่มทำ command กันแล้วนะฮะให้ทำการอ่าท่านผู้ชมทำการขุดบล็อกตรงนี้นะลงไปสองบล็อกเนาะ โอเคหลังจากนั้นลงมาในหลุมนะครับแล้วก็ทำการขุดด้านล่างแบบนี้แล้วก็วาง command block ไปหนึ่งอันนะฮะโอเคทีนี้เราจะมาทำ command ผมนะที่จะทำให้อ่าคนเนี่ยไม่ทุบ armor stand ของเราแตกนะฮะคือตอนนี้ถ้าสมมติมีคนมาทุบเนี่ยปุ๊บ armor stand เราจะหายไปใช่ไหมอ่าเราจะทำอ่า command ป้องกันกันเนาะ จะมีการอ่าทำ command ป้องกันเนาะก็คือให้ทำการอ่าวาง command ไว้ด้านล่างตรงนี้หนึ่งอันเนาะแบบนี้แล้วทำการเข้าไปที่ command ฮะ แล้วทำการพิมพ์ว่าโอเคก็ท่านผู้ชมพิมพ์ใน command ตามนี้เนาะก็จะเป็นอ่าทับ effect at a นะผมนะวงเล็บเปิด r เท่ากับสิบเนาะอ่าตรงสิบนี่ก็จะเป็นระยะนะครับก็ลองกำหนดตามนี้เลยโอเคแล้วก็วงเล็บปิดนะผมแล้วก็เว้นวรรค weakness แบบนี้นะผมนะแล้วก็เว้นวรรคหนึ่งเว้นวรรคสองห้าห้าแล้วก็ true แบบนี้เนาะโอเคพอเราตั้งชื่ออ่าเขียนใน command ตรงนี้เสร็จแล้วก็ออกมาได้เลยครับแล้วก็ตั้งค่าเป็นอ่า repeat always active เนาะ อ่าโอเคประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวก็คำสั่งผมจะสอนเร็วนิดนึงนะเพราะว่าคลิปนี้อาจจะมีคำสั่งเยอะนิดนึงนะผมอ่ะโอเคพอทำการตั้งค่าตรง command เสร็จแล้วก็เขียนใน command เสร็จเนี่ยก็ออกมาได้เลยฮะปึ๊บ โอเคทีนี้เราลองอ่าไปตีตัว armor stand ดูฮะ เห็นไหมฮะอ่า armor stand ของเราเนี่ยจะไม่แตกอะเนาะอ่ะโอเคทีนี้ผมนะเราสังเกตว่าตรงเนี่ยตรงเนี้ยมันจะมีคำสั่งอะไรขึ้นมาเยอะเลยใช่ไหมเราสามารถปิดคำสั่งได้เนาะทำการเปิดแชทขึ้นมา แล้วก็มาพิมพ์ตามผมไปนะครับโอเคครับก็ให้ท่านผู้ชมทำการพิมพ์ในช่องแชทแบบนี้เนาะก็ทับ gamerule นะผมนะวรรค command block output false นะผมแบบนี้นะอ่ะคำสั่งนี้จะเป็นการปิดแท็กคำสั่งรบกวนตรงฝั่งซ้ายมือบนเนาะเห็นปะเมื่อกี้มีคำสั่งขึ้นมาเยอะใช่ไหมอ่ะถ้าเราพิมพ์คำสั่งนี้ไปเนี่ยคำสั่งนี้จะเป็นการปิดเนาะโอเคเพื่อให้มันลบหน้าจอแล้วก็ปิดไปเลยฮะกดตามคำสั่งปุ๊บโอเคฮะเดี๋ยวแป๊บนึงคำสั่งตรงนี้จะหายไปเนาะอ่าเห็นไหมฮะตรงนี้คำสั่งนี้หายไปแล้วเนาะโอเคทีนี้เราก็หยิบบล็อกมาปิดตรงนี้ได้เลยนะผมนะแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วทีนี้ผมนะเวลามีคนมือบอนมาทุบเนี่ยก็จะทุบไม่ได้แล้วเห็นไหมอ่า armor stand ของเราก็จะไม่เป็นไรแล้วนะครับโอเคก็ระบบตัว armor stand เสร็จนะฮะเดี๋ยวเราไปสร้างระบบอื่นกันต่อครับก็เดี๋ยวมาเริ่มทำการวาง command particle กันดีกว่าก็ผมแนะนำว่าถ้าเกิดเป็นในแบบท่านผู้ชมเนี่ยท่านผู้ชมอาจจะซ่อน command ไว้ใต้ดินก็ได้เนาะแต่เพราะว่าอ่าแต่เพื่อความง่ายในการสาธิตเนี่ยผมจะวางเอาไว้ข้างบนเนาะอ่าแต่ว่าในแบบจริงๆเนี่ยท่านผู้ชมอาจจะวางไว้ด้านล่างก็ได้นะครับโอเคครับเดี๋ยวผมจะเริ่มวาง command แล้วกันเนาะก็ทำการเอาวาง command ต่อมาสี่อันแบบนี้เนาะหนึ่ง สอง สาม สี่แบบนี้นะครับโอเคก็อย่าลืมเช็คหน้าตา command ด้วยนะให้เป็นแบบหน้าตาแบบนี้เห็นปะมันจะเป็นสามเหลี่ยมชี้มาอย่างนี้นะผมนะอ่าเช็คด้วยให้หน้าตาเป็นอย่างนี้เนาะแล้วหลังจากนั้นก็นำอ่าตัว lever หรือว่าสวิตช์มาแปะเนาะปุ๊บก็แปะแบบนี้เลยนะฮะโอเคเมื่อแปะแบบนี้เสร็จก็แปะเรียบร้อยสำหรับตัว command เนาะก็ command นี้ใช้ประมาณสี่อันเท่านั้นเองนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาเริ่มพิมพ์ command กันเลยดีกว่าเนาะก็ command ก็เราจะเริ่มจากอันแรกก่อนนะครับก็คืออันตรงนี้เนาะนี่เห็นไหมอันตรงนี้นะครับอ่าโอเคก็เข้าไปเลยที่ผมแนะนำว่าทำการกดตรงบวกตรงนี้เห็นไหมตรงบวกตรงนี้เนี่ยอ่ากดเข้าไปครับมันจะทำให้เราพิมพ์ command ง่ายขึ้นเนาะโอเคเรามาเริ่มพิมพ์กันเลยฮะโอเคครับก็สำหรับ command แรกก็จะเขียนตามนี้เนาะก็อ่าอาจจะยาวนิดนึงนะผมนะก็ทำเขียนอ่าทำการเขียนว่าทับ execute at นะผมนะแล้วก็ at e แบบนี้ผมวงเล็บเปิด name เท่ากับ แล้วก็เห็นตรงชื่อคำว่า tt ไหมฮะไอชื่อ tt ตรงนี้จะเป็นชื่อที่เราตั้งใน armor stand เนาะก็เราตั้งชื่อ armor stand ว่าอะไรเราก็ตั้งชื่อตรงนั้นลงไปนะครับซึ่งตอนที่ผมอ่าบอกให้สร้าง armor stand ผมตั้งชื่อว่า tt ใช่ไหมผมก็จะตั้งชื่อ tt ลงไปแบบนี้นะครับผมต่อมาเนี่ยให้ทำการย้ำชื่อไปทีนึงก็ให้ทำการเขียน as แบบนี้แล้วก็วรรค at e วงเล็บเปิด name เท่ากับ tt อีกครั้งหนึ่งนะเห็นไหมอ่าแล้วก็วงเล็บปิดนะผมนะแล้วก็วรรค run tp เว้นวรรค at s แบบนี้นะครับแล้วก็เป็นวรรคตัวหนอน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 แล้วก็ลบสิบตัวหนอนแบบนี้นะครับผมแล้วก็ true เนาะอ่ะโอเคก็คำสั่งมันก็จะยาวนิดนึงนะผมนะก็ไม่ได้ยาวมากอ่าแต่ยังไงผมจะทิ้งคำสั่งนี้ไว้ที่คำอธิบายล่างคลิปใต้ล่างคลิปเนาะสำหรับใครอ่าดูไม่ทันเลยไงก็เดี๋ยวไปดูที่คำอธิบายใต้ล่างคลิปได้นะครับอ่าโอเคพอเขียนอย่างนี้เสร็จเนี่ยก็ทำการออกมาเนาะแล้วก็ตั้งค่าเป็น repeat นะครับผมแบบนี้เลยปุ๊บโอเคก็จะเป็นประมาณนี้เลยฮะโอเคพอตั้งค่าเสร็จแล้วก็ลองออกมาเนาะปุ๊บทีนี้ลองเปิดสวิตช์ดูเนาะทีนี้พอเราเปิดสวิตช์เสร็จเนี่ยลองหันกลับไปดูนะฮะให้ทำการลองดูว่าไอตัว armor stand ของเราเนี่ยมันหมุนไหมครับถ้า armor stand ของเราหมุนแบบนี้ก็เป็นอันใช้ได้เนาะโอเคก็เดี๋ยวผมขออนุญาตปิดสวิตช์ไว้ก่อนโอเคเรามาดู command ที่สองกันต่อเนาะโอเคก็เดี๋ยวเข้าไปที่ command ที่สองกันเลยเนาะโอเคเข้าไปเลยครับโอเคก็อ่าเราเข้าเริ่มมาเขียน command กันนะครับผมสำหรับ command ที่สองเนี่ยจะเป็น command particle เนาะก็อ่าตรงแรกเนี่ยจะเขียนคล้ายๆเดิมเห็นไหมทับ execute นะผมได้ไหมแล้วก็ย้ำชื่อนะผมสองครั้งนี้เห็นไหมอ่าย้ำชื่อตัว armor stand สองครั้งเหมือนเดิมเลยนะผมก็ให้ทำการเขียนนี้ก่อนแล้วก็ run นะผมนะแต่คำสั่งเนี่ยเราเปลี่ยนจากคำสั่ง T P เป็นคำสั่ง particle นะเห็นไหม ถ้าอ่าเป็น particle นะผมนะ Minecraft แล้วก็เติมพอเราพิมพ์ชื่อ particle ไปปะอ่าตรงนี้จะเป็นชื่อ particle เนาะซึ่งไอ้ตรงชื่อ particle เนี่ยท่านผู้ชมสามารถเปลี่ยนเป็น particle ของท่านผู้ชมเองได้นะครับผมอ่ะโอเคตอนนี้ผมก็ใช้เป็น particle ชื่อนี้เนาะสำหรับใครที่ไม่รู้ว่าเอ้ particle มันมีชื่ออะไรบ้างเนี่ยผมเคยแจก map top ยี่สิบแปด particle ไปนะครับสามารถไปดูกันได้เนาะก็แบบนั้นเนี่ยจะมีอ่า particle ของ Minecraft ทั้งหมด ยี่สิบแปด อันสามารถไปดูกันได้ครับเดี๋ยวผมจะทิ้งอ่าลิงก์คลิปวิดีโอ top ยี่สิบแปด particle ไว้ให้ที่คำอธิบายใต้ล่างคลิปนะครับผมโอเคพอเขียนอ่าชื่อ particle เสร็จก็เว้นวรรคแล้วก็ใส่สัญลักษณ์สามเหลี่ยมเห็นไหมสามเหลี่ยมสองอันแล้วก็หนึ่งแล้วก็เว้นวรรคสามเหลี่ยมห้าแบบนี้นะผมนะอ่ะโอเคก็ผมจะทิ้งคำสั่งอันไว้ที่คำอธิบายด้านคลิปผมไปดูก็ได้โอเคพอพิมพ์นี้เสร็จก็ออกมาผมตั้งค่าเป็น chain conditional แล้วก็ always active เนาะแบบนี้โอเคพอตั้งค่าเรียบร้อยก็ออกมาจาก command ได้เลยฮะโอเคทีนี้ลองเปิด command อีกครั้งหนึ่งปุ๊บหันกลับมาดูฮะเห็นอะไรไหมครับผมถ้าถูกต้องนะผมนะ command เห็นไหมครับมันจะเริ่มมี particle วนแล้วนะผมนะแต่ว่าจะมี particle แค่อันเดียวเนาะอ่าเดี๋ยวเราต้องเพิ่มเติมเข้าไปให้มันมีสองอันนะครับโอเคก็เดี๋ยวเราไปลุย command ที่สองต่อกันเลยแล้วกันครับก็เดี๋ยวเรามาดูตัว command ที่สาม command ที่สี่ต่อกันเลยกันเนาะโอเคก็เดี๋ยวเข้าไปที่อันที่สามก่อนนะครับโอเคจากนั้นทำการพิมพ์นะผมเหมือนเดิมเลยนะครับผมนะแต่เราจะเปลี่ยนจากคำสั่ง particle ไปแล้วครับเป็นคำสั่ง effect นะสังเกตนะเห็นครับตรงแรกเนี่ยจะพิมพ์เหมือนเดิมเลยนะผมนะแต่เปลี่ยนจาก particle เป็นคำสั่ง effect เนาะก็ทำการเขียน effect at s นะผมนะแบบนี้แล้วก็ invisibility นะผมนะแล้วก็วรรคหนึ่งวรรคหนึ่งแล้วก็ true นะผมนะโอเคอันนี้ก็จะเป็นคำสั่งนะผมที่ทำให้ armor stand ของเราล่องหนนั่นเองเนาะมันจะได้แบบไม่เกะกะสายตานะผมอ่ะโอเคพอเขียนเสร็จก็ออกมาเนาะแล้วตั้งค่าเป็น chain conditional แล้วก็ always active ฮะเขียนแล้วก็ออกมาได้เลยทีนี้ลองเปิดสวิตช์ดูฮะปึ๊บเห็นไหมครับอ่าทีนี้ armor stand ของเราจะหายไปแล้วเนาะมันก็จะไม่เกะกะสายตาแล้วนะผมแล้วก็เวลาทุบเนี่ยก็ทุบไม่ได้ด้วยเนาะเห็นไหมโอเคมาลุย command ที่สี่กันต่อก็จะเป็น command สุดท้ายเนาะก็จะเป็น command ที่ทำให้ particle เนี่ยมันซ้อนกันสองอันนะผมนะให้ดูมีความสวยงามมากขึ้นโอเคก็ไปลุยต่อกันเลยส่วน command ที่สามก็จะคล้ายๆเดิมเลยนะครับผมก็คล้ายๆกับ command ที่สองเนาะก็จะเป็น command particle นะครับตรงที่เปลี่ยนไปเนี่ยจะเปลี่ยนแค่ชื่อ particle ได้ไหมอ่าเปลี่ยนตรงชื่อเห็นไหมตรงคำว่า Minecraft เนี่ยตัว Minecraft เป็น dot อย่างอื่นแทนนะผมนะคือเป็นชื่อ particle นั่นเองแล้วก็ไอ้ตรงชื่อ particle เนี่ยท่านผู้ชมสามารถเปลี่ยนได้ตามใจชอบเลยเนาะอ่ะโอเค command นี้ก็เป็น command particle นะผมก็กดออกมาได้เลยแล้วก็ตั้งค่าเป็น chain conditional แล้วก็ always active นะฮะโอเคผมนะพอเราตั้งค่า command เสร็จแล้วออกมาเนี่ยเห็นไหมมันมี particle ซ้อนกันสองอันแบบนี้แล้วนะผมนะอ่าเป็นครับสังเกตว่าก็เรียบร้อยนะผมนะก็จะได้ประมาณนี้เลยนะผมก็ท่านผู้ชมแบบสมมติไม่ชอบ particle แบบนี้เนี่ยก็สามารถเปลี่ยนชื่อ particle ให้เป็น particle อย่างอื่นได้เนาะก็ผมเคยมี particle ไว้ใน map top ยี่สิบแปด particle ได้แล้วก็สามารถไปดูกันได้นะผมโอเคตอนนี้เราได้ particle วงกลมแล้วใช่ไหมทีนี้ผมจะมาสอนกำหนดความเร็วกับกำหนดขนาดของวงกลมเนาะอ่ากำหนดขนาดของรัศมีวงกลมเนี่ยให้กว้างหรือว่าเล็กลงนะผมนะแล้วก็ให้เร็วขึ้นหรือว่าช้าลงนะฮะสำหรับวิธีการกำหนดความเร็วนะผมให้ทำการมาที่ command แรกเลยนะเข้าไปที่ command แรกครับผมทีนี้ท่านผู้ชมเห็นตรงเลขสิบไหมฮะไอ้ตรงเลขสิบเนี่ยคือความเร็วของความความเร็วของไอ้ตัว particle อะนะถ้าอยากจะให้ particle เร็วขึ้นเนี่ยก็ลองปรับตรงเลขสิบนี้เพิ่มขึ้นได้ผมนะอ่ะโอเคผมจะลองปรับเป็นสักยี่สิบแล้วกันดูซิจะเร็วขึ้นไหมฮะอ่ะโอเคแล้วออกมาฮะสังเกตว่าผมใน particle ของเราจะเร็วขึ้นมากๆผมไหมโอ้โคตรเร็วเลยนะผมแบบหมุนแบบ particle ไม่ค่อยออกเลยนะฮะโอเคนี่ก็จะเป็นความเร็วเนาะหรือถ้าอยากจะให้ช้าลงเนี่ยก็ปรับได้ผมแล้วก็ลองเปลี่ยนจากยี่สิบเป็นสักอ่าสามแล้วกันนะฮะโอเคลองออกมาโอเคผมนี่ก็จะได้แบบนี้เลยไหม particle ของเราก็จะช้าอืดแบบนี้เลยนะครับก็สามารถปรับได้ตามใจชอบนะผมโอเคก็ส่วนตัวผมเนี่ยก็ชอบปรับอยู่ที่สิบเนาะเพราะว่าผมรู้สึกว่ามันกำลังดีนะครับ เห็นไหมอ่าประมาณสิบ particle กำลังหมุนนุ่มๆนะผมกำลังดีเนาะส่วนต่อมาจะเป็นความกว้างรัศมีของ particle นะผมนะก็สับความกว้างรัศมี particle เนี่ยจะมากำหนดที่ command particle เนาะก็จะเป็น command อันที่สองนะผมตรงนี้กับ command อันที่อันสุดท้ายเลยเห็นไหมผมอ่าสองเนี้ยจะเป็นตัวที่สามารถกำหนดได้ว่าจะให้กว้างแค่ไหนเนาะสำหรับการกำหนดแล้วก็เข้าไปที่ command particle เลยนะผมนะและทีนี้ให้ทำการเปลี่ยนตรงเลขห้าผมนะเลขห้าเลขสุดท้ายเห็นไหมครับลองเปลี่ยนดูใช่ผมต้องเปลี่ยนจากห้าเป็นแปดนะผมนะอ่าลองออกมาดู เกิดอะไรขึ้นครับ เห็นไหมฮะว่ามันจะมีความกว้างมากยิ่งขึ้นนะผมนะอ่ายิ่งเราเพิ่มไปเนี่ยมันก็จะกว้างมากยิ่งขึ้นแบบนี้เลยนะผมส่วนถ้าจะเพิ่มอีกอันนึงเราก็ไปที่อันหลังเนาะ ก็สามารถเข้าไปปรับระยะความไกลได้เช่นกันนะผมนะสมมติเราอยากได้รัศมีกว้างๆก็ลองเติมไปสักสิบดูก็ได้มันก็จะกว้างกว่าเดิมอีกนะฮะอ่ะเห็นไหมครับรัศมีก็จะกว้างขึ้นแล้วก็สามารถตั้งได้ตามต้องการเลยนะผมโอเคก็ประมาณนี้นะผมนะสำหรับคำสั่งนี้เนาะก็สามารถกำหนดได้ทั้งความเร็วนะผมนะแล้วก็ความกว้างเนาะสมมติว่าสิ่งที่ท่านผู้ชมอยากจะเอา particle ไปใส่เช่นประตูอย่างเงี้ยประตูมีขนาดใหญ่ใช่ไหมครับเราจะเอา particle ไปวนรอบประตูเนี่ยก็สามารถขยายขนาดได้ตามต้องการเลยนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวผมจะพาไปดูตัวอย่างของผมอีกอันหนึ่งเนาะโอเคครับนี่ก็จะเป็นส่วนหนึ่งของตัวอย่างที่ผมทำไว้หน่อยไหมอ่า particle เนี่ยมาช่วยเพิ่มแบบความน่าดึงดูดให้กับประตู Nether ผมมากขึ้นเยอะเลยนะผมเห็นไหมอ่าจะมีแบบคล้ายๆแบบวิญญาณลอยขึ้นมาแบบนี้เนาะเท่ไหมครับอ่าสับนี้ก็จะเป็นอ่าการเปลี่ยนชื่อ particle เนาะถ้าเกิดเราเปลี่ยนชื่อ particle เนี่ยมันก็จะเปลี่ยนหน้าตาของ particle ไปด้วยเนาะโอเคก็จะได้ประมาณนี้นะผมไหมผมอ่าทำการกะแบบให้เส้นมันห่างนิดนึงเห็นไหมครับผมประมาณนี้เลยแล้วก็ให้มันวนล้อมรอบแบบนี้นะครับโอ้โหสังเกตดูนะประตู Nether น่าเข้าขึ้นเยอะเลยนะฮะโอเคเรามาดู command กันดีกว่าถ้าสมมติเราอยากจะทำเพิ่มมาอีกอันนึงต้องเปลี่ยนอะไรบ้างครับโอเคไปดูเลยถ้าตัว command นะครับก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรเยอะเนาะอ่ะผมพาเข้าไปดูเห็นไหมสังเกตว่าเปลี่ยนตรงไหนบ้างครับที่เปลี่ยนก็คือสังเกตตรงชื่อผมนะชื่อตรงที่เราตั้งอ่ะเห็นไหมถ้าเราจะทำอีกตัวหนึ่งใน map ใช่ไหมเราต้องเปลี่ยนชื่อตอนแรกผมตั้งว่า ที ที ใช่ไหมครับเราเปลี่ยนจาก ที ที เป็น จี จี อย่างนี้เห็นไหม อ่าเราเปลี่ยนไปชื่ออื่นจะตั้งชื่อว่าอะไรก็ได้ผมนะแต่ห้ามซ้ำชื่อเดิมเนาะอ่าในกรณีที่เราทำสองอันนะฮะเห็นปะผมมีตรงนู้นแล้วอันหนึงใช่ไหมถ้าผมอยากทำอีกตรงนึงเนี่ยชื่อจะต้องไม่ซ้ำกันเนาะเห็นไหมครับผมก็จะเปลี่ยนชื่อเป็น จี จี แบบนี้นะผมนะแล้วก็ที่เหลือก็จะเหมือนเดิมนะผมนะเปลี่ยนแค่ชื่อเนาะถ้าเกิดเราอยากทำเพิ่มโอเคผมจะพาดู command ทีละอันเลยนะผมนะเห็นไหมสังเกตว่า command ทุกอันเนี่ยเหมือนเดิมเป๊ะเลยนะผมเปลี่ยนชื่อแค่ จี จี นะผมนะแล้วก็เปลี่ยนชื่อ particle เห็นปะอ่าอันนี้จะเป็น particle minecraft soul key particle เห็นปะอ่าเห็นไหมแค่เปลี่ยนชื่อ particle แล้วก็ใส่ชื่อตรง จี จี ไปใหม่เนี่ยมันก็สามารถเปลี่ยนเป็น particle อันใหม่ได้แล้วเนาะอ่ะก็ประมาณนี้ผมจะให้ดูทุกอันเลยนะครับเห็นไหม ก็จะประมาณนี้เลยสังเกตว่าก็จะเปลี่ยนแค่ชื่อเนาะเห็นไหมครับเปลี่ยนแค่ชื่อกับ particle แค่นั้นก็เรียบร้อยเนาะเห็นปะแค่นี้เราก็สามารถสร้างอีกจุดหนึ่งได้เห็นไหมอ่าก็สามารถทำ particle อีกจุดหนึ่งได้แบบนี้เลยนะผมนะสังเกตว่าสวยงามผมหน้าแบบประตู Nether ดูน่าเข้ามากขึ้นเยอะเลยเนาะแล้วก็ท่านผู้ชมก็สามารถนำไปปรับใช้กับ map ของท่านผู้ชมได้อีกหลากหลายเนาะ โอเคก็ประมาณนี้ผมนะสำหรับคำสั่ง particle ที่ผมจะมาสอนวันนี้เนาะสังเกตว่าเจ๋งมากเลยนะผมโอเคครับก็สคริปต์นี้ก็ลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ผมด้วยเนาะก็จะเป็นอ่า command particle ผมประดับ map แบบนี้เลยนะผมนะก็จะได้แบบสวยๆแบบนี้เลยเนาะก็สามารถลองไปประยุกต์ใช้แล้วก็ปรับใช้กับ map ของท่านผู้ชมเองได้เลยนะครับก็มาช่วยประดับ map ได้จริงๆนะผมนะสังเกตว่า map ของเราในดูน่าเล่นขึ้นเยอะเลยนะผมนะถ้าเกิดมี particle สวยๆแบบนี้นะผมโอเคครับก็สคริปต์นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันครับเจอกันคลิปหน้าผมบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับ